ไอ ที เช่นเดิมนะครับผมนะวันนี้ผมมีข่าวหลุดจากทางแบรนด์ซัมซุงนะตัวนี้ก็คือ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra นะทุกคนนะตอนนี้นะ หน้าจอมีการปรับใหม่ด้วยนะครับทุกคนเออดีไซน์ต่างๆ ปรับใหม่หมดเลยนะครับทุกคนนะ แล้วก็ตัวไมค์นะก็ปรับใหม่เหมือนกันนะครับทุกคนตัวไมค์ด้านบนนะแต่ปกติจะหนึ่งตัวนะแต่เป็นสองตัวนะครับด้านบนนะทุกคน ส่วนด้านล่างนะลำโพงต่างๆ คือปรับใหม่นะทุกคนนะแต่มีการปรับแบบปกติแต่เป็นขีดขีดขีดนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบคล้ายๆ ช่องที่ใส่อ่า เอส ดี card นะครับทุกคนคล้ายๆกันเลยนะ แล้วก็นั้นด้วยสเปคนะทุกคนนะปากกาก็จะมีความฉลาดมากยิ่งขึ้นนะทุกคนนะแล้วก็มีพร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆเยอะเลยนะครับทุกคนเออ มีฟีเจอร์เช่นแบบเรานะ เราสามารถแยกเสียงคุยกันได้นะทุกคนนะทั้งหมดได้สูงสุดถึงรองรับ สิบ คนเลยนะทุกคนสุดจัดนะครับ ต่อไปนะคนคือสเปคของกล้องนะทุกคนกล้องมีความละเอียดสูงและกล้องหลังนะรายละเอียดกล้องหลักอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลพร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส มาให้นะครับผมแล้วก็มีเลนส์ ultra wide สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ telephoto นะทุกคนเนาะตอนนี้ไม่ได้เขียนความละเอียดนะ เป็นแบบคูณสามนะต่อไปนะทุกคนตัวเลนส์ telephoto นะทุกคนเนาะตอนนี้ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล สามารถซูมได้ถึง ห้าเอ็กซ์ หรือว่า ห้า เท่านะทุกคนเนาะ แต่ว่านะคนทั้งนี้ทั้งนั้นนะตัวนี้เนาะแต่อาจจะมีการใช้เลนส์ชุดเดิมนะทุกคนเนาะตัวนี้นะ แต่ว่ากล้องหน้านะมีความละเอียดที่ สิบสอง ล้านพิกเซลเลยครับทุกคนสุดจัดจริงๆนะตัวนี้ ต้องขออภัยนะสำหรับการในที่มีรูปน้อยหรือว่ามีคลิปต่างๆน้อยนะครับทุกคนเนาะคือยังไม่ได้เปิดตัวนะนี่แค่ข่าวหลุดนะครับทุกคน โอเคนะทุกคนหรือช่วงสรุปสเปคหรือว่าบอกสเปคเพิ่มเติมนะครับทุกคนตอนนี้นะ คือรูปหมดละก็เลยต้องเข้าช่วงนี้ก่อนนะทุกคนเนาะตัวนี้นะรองรับ Type C แล้วก็สามารถโอนถ่ายได้เร็วถึง สิบ บิตเลยนะครับทุกคนตัวนี้สุดจริงๆ แล้วก็รองรับอัตราการชาร์จไวอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับทุกคนรองรับการชาร์จแบบไร้สายอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ด้วย แล้วก็สามารถมีการรองรับนะแบบแปลงตัวเองเป็นแท่นชาร์จไร้สายทุกคนเนาะมีเหมือนกันนะ แล้วก็สเปคต่างๆนะ ซี พี ยู เป็นอ่า Snapdragon แปด Gen สามนะทุกคนเนาะตัวนี้รองรับ Wi-Fi เจ็ด นะ ตัวนี้แล้วก็รองรับอ่าระบบบลูทูธ ห้าจุดสาม ด้วยตัวนี้ แล้วก็มีการคาดว่านะตัวนี้นะตัวตัวแรมรุ่นเริ่มต้นนะจะอยู่ที่ สิบสอง แล้วก็มีตัวแรมถึงเรียกว่าแรม สิบหก นะทุกคนเออส่วนความจุนะสูงสุดอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์เลยอันนี้เขาไม่ได้บอกตัวย่อยหรือว่าอะไรนะตัวนี้นะ โอเคนะทุกคนนะตัวนี้เนาะแล้วก็ตอนนี้มีระบบ เอ ไอ ที่ฉลาดมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆที่ผมบอกไปข้างต้นเนาะว่า มีฟีเจอร์แบบอ่าโทรคุยกัน สิบ คนแต่ว่าเราสามารถแยกเสียงฟังกันได้นะครับทุกคนเนาะตัวนี้นะแล้วก็มีระบบต่างๆอีกมากมายเลยนะทุกคนเนาะทั้งมีการรองรับการแปลภาษาหรือว่าต่างๆ มีฟีเจอร์มากยิ่งขึ้นนะทุกคนแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะแปลได้ดีขึ้นไหมนะทุกคนเนาะเออเพราะมันยังไม่ได้เปิดตัวหรือว่ายังไม่มีใครได้จับเครื่องจริงนะทุกคนเนาะนี่ก็คือภาพ render หรือภาพของตัว dummy นะทุกคนตัวนี้เออ โอเค แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะเออทุกคน ตัวนี้อัตรา refresh ร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์นะผมว่าอาจจะสูงกว่าก็เป็นได้นะครับทุกคนเนาะมันก็เราก็ยังไม่รู้นะรอเขาเปิดตัวนะครับผมทุกคนแล้วผมจะมาสรุปข้อมูลที่แท้จริงแล้วก็ราคาที่แท้จริงให้นะครับทุกคนเนาะ โอเคคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับผมทุกคนเนาะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมทุกคนหากผมพูดผิดพลาดประการใดไปต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเนาะวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ครับผมทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ